าดน้อยนะคะ อันนี้ก็ ไป ขาดใหญ่นะ แบบเนี้ยเนี่ย แบบเนี้ยเด็กคงรู้จัก แต่แบบเนี้ย คือ สมมติว่าคำว่าเย็น เย็น แล้วก็ต้องไปเขียนเย็นอีก แบบนั้นอ่ะ มันก็ไม่โอเคนะ แต่ถ้ามีตัวเนี้ย มันจะอ่านว่าเย็นเย็นทีเดียวนะคะ ดูจากหยักเห็นไหม มีสองหยักก็จะเย็นเย็นไปเลย นะ อ่ะ มาดูเรื่องลีลามือของคุณครูที่จะมาสอนนะคะ ฝึกลีลามือ อ่ะ ให้ทุกคนนะคะ เขียนตามนะ อันนี้มันคือตัวอักษรโค้งๆ ที่หลังเนี่ยจะให้วาดรูปหุ่นยนต์ นะคะ อย่างเช่นอย่างเงี้ย สามเหลี่ยมอะไรแบบเนี้ยอ่ะ